นี่อ่ะ พ่อครัว
น้ำจิ้มซีฟู้ด วิลลี่
หน้าตาพ่อครัว ဖီလၢစုဝံၤ
ဖီလၢစုအီၣ်ဝံၤနီၤ, ပာ်လၢစုဃံကဲးကဲး,
ธรรมชาติ အဟီဒီး
ဖီလၢစုအီၣ်စုဃံဃီဘၣ်တ့အီၣ်ဝံၤနၤဘျီအါ, မၤတ့ၢ်
ธรรมชาติ အဟီဒီး ဖီလၢစုန့ၣ် စ့လၢ ซีฟู้ด ซีฟู้ดอะไรเนาะ ซีฟู้ด ชัดแจ๋วเลยอย่างเงี้ย
တၢ်ဟီၣ်ခိၣ်ဒံးမးကၠီဒိၣ်
ผักชีนี่ ซีฟู้ด เป็ด พ่อครัว เดี๋ยวหน่อย หั่นนิ้วมือตัวเอง พ่อครัวไม่ได้อาบน้ำ 2 วันตาย โอเค ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ตำทีเดียวสะเทือนทั้งบ้านเลย ทั้งหลังเลยนะ พ่อครัว <laughs> พอ แค่นั้นพอ <laughs> ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเลียเนี่ยมั้ง <laughs> เออ แสงสว่างจ้า ดูหน้าตาพ่อครัว <laughs> หน้าตาเศร้า พ่อครัวตำ อันนี้ขมิ้น ผงขมิ้นนี่หว่า
ข่าตัวนั้น
ข่า
ข่าย่าง
ฝีมือพ่อครัวอันนี้ น้ำจิ้มรอแล้ว น้ำจิ้มแล้วก็จะ ตัวเป็ดก็ย่างอยู่ตอนนี้ ใส่
ไปเลย
ชิมดูสิเป็นไงบ้าง ชิมดูก่อน มาละ เป็ดอบย่างครับตอนนี้
เราจะลองดูนะครับตอนนี้
ลองดูพ่อครัว
เป็ดอบย่าง
ดูฝีมือพ่อครัวหน่อยสิ เป็ดอบย่าง เป็ดอบแห้งหรือเป็ดอบย่างก็ไม่รู้ อ้าว ท่องคาถาก่อน เปิดแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้
เป็นไง มือร้อน
แกะตรงนี้ก่อน
ดูหน้าตาเป็ดอบย่างจะเป็นยังไงทีนี้ ตอนนี้จะเปิดแล้ว อ้าว ร้อนมืออีก ชัดเจน
ดูดีๆ นะ ดูดีๆ นะ เป็ดจะบินขึ้นไปแล้วนะ
<laughs> เป็ดจะบินด้วยนะนี่
ว้าว
อ้าว อ้าว เป็นไงล่ะ
นี่เราว่าเราผม
ฮะ
ดูว่าทิวตะพาเนี่ย
น้ำหมด หมดหม้อแล้วนี่
ไหนดูสิ โอเค เนื้อนิ่ม
ๆ นิ่มๆ หอม หอม น้ำลายไหลอยู่
เอา ภารกิจต่อไป ทาน้ำเชื่อม ใช้มือทาเลยดีกว่า
ใช้มือนั่นแหละ จะใช้ช้อนทำไม
ล้างมือนิดนึง
เอา
ทานี้เราทารอบที่สอง โอเค
นึ่ง
นึ่งเสร็จแล้วก็ต้องอบ
นึ่งแล้วต้องอบ
นึ่ง 1 ชั่วโมง อบอีก 1 ชั่วโมง แห้งเลยทีนี้
แห้งเลย
สุกข้างนอกข้างใน
เหลือแต่กระดูก เหลือแต่กระดูก เนื้อหาย
เฮอวิลหนอ เฮอรอเดือบ้า เฮอโอ้
แล้วไงต่อพ่อครัวตอนนี้
อย่าตั้งแต่ไม้ไผ่ก่อนจ้ะ
ปิดได้ยัง
ปิดได้แล้ว
ปิดหม้อลงได้ยัง
โอเค
ต่อไปก็จะปิดแล้ว กว่าจะได้กินนี่เป็ดอบแห้งนี่ โอ้โห เป็ดอบแห้ง กว่าจะได้กินยากลำบากเหลือเกิน
สมุนไพร มีแต่สมุนไพรล้วน
ๆ เมื่อไหร่จะได้กินเนาะ
เที่ยงคืนน่ะได้กิน
ตาย หลับพอดี อบต่อ อบต่อ นานไหมพ่อครัว
อีก 1 ชั่วโมง
อีก 1 ชั่วโมง ตาย หลับพอดี
ที่ต้องมาได้เราที่จะนะเด้อ
ยังได้เป็ดอบฟางเหรอ
ไก่อบเนี่ย เป็ดหัวไหม้แล้วเจ้าเลยนั่นเนี่ย
เออ ตัวนี้
เฮ้ย ทำไมมันมีสีแดง
สีแดงด้วยป่ะ น่าอยากดูสีแดงด้วย
นั่นน่ะ จิ้ม
อ๋อ มาชิมดูเนาะ
ชิมดูสิ
เมื่อ
ชิมดูเลย
อ๋อ ชาวบ้านป่าเนาะ
นั่น นั่น
ว้าว
เปิดหัวก่อนสิ
เฮ้ย จานน้าเหรอ
ไก่ ไอ้กี้เหรอ
มาเลยป่ะ
เดิน เดินมา
เออ ว่าเนาะ ก็เป็นเลย เอาไว้หมอโคล่า ด้านน้ำมันซอสเล็กๆ เอาไว้ อีประมาณเลยเส้นละหมอ ประมาณเลยทาว่าเนาะ เออ ประมาณเลยว่าหมอ ว่าบ่อหมอ แต่ว่าบ่อก็เจ๋งก็มีมา อีตยอล่าเนาะ อะไรที่กี่ไปเลยแล้วล่ะเนาะ
ที่ว่านอกบลอย ที่ว่าเลอสัว
ก็เราจะว่าจะให้อีกกี่เท่าไหร่
เอาไปเลยเลย
แก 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 โด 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 อย่าก็เปียมอหน่อยอีเนาะ
เอาเรา เออ เอาไว้ถือได้ ถือได้
มาดิ
ควักพุทธะหน่อย ควักพุทธะ ควัก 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 ว้า
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ซีฟู้ดแหวะ ซีฟู้ดอีกจ้าเตียวเราเว้ย พี่เจให้บ้าก็ปลาเราเว้ย เนาะ
ထီလီၤလီၤတဂ့ၤဧါ.
လ့လီၤပျံၤမး.
ထီလီၤလီၤတဂ့ၤဧါ.
လ့လီၤပျံၤမး.
မၤသးယစုလီၤလၢဝံယၤနီတဘျီဘၣ်. နီၢ်ယၤ
နီၢ်လၢလီၤဘၣ် မုၢ်ဟါလံ. နီၢ်ဆၣ်ပူ
ပူၤ
อ๋อ
ขอทุเรียนยาเอียอี
สวัสดีလီၤ.